แล้ว นักผจญภัย ตัวน้อย น้องไต้อ๋อง ไต้อ๋องข้ามเองเป็นไหม ลุย เออระวังไม้ โอเคลุยต่อครับ ถึงที่พักจุดสามแล้วครับ เหนื่อยไหมครับ
อันไหนที่เราจะเป็นลม
<laughs> ไต้อ๋องมาถึงพอดี ไต้อ๋องมาถึงพอดี ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็อ๋องเหนื่อยไหมครับ เป็นที่พักเนินหมากไฟนะครับ เออไม่มียอมแพ้ จับแน่นๆนะปล่อยไม่ได้นะ ปล่อยนะล่วงเลยนะ นี่ครับ นักปีนเขาตัวจิ๋ว น้องไต้อ๋อง สู้จริงๆมาถึงหมากไฟแล้วครับ เหลืออีกสอง ตอนนี้แล้วครับ ไต้อ๋องครับ ขุนเขาสันหนอกวัว ขณะนี้กำลังรอชมพระอาทิตย์ตก ที่สันหนอกแม่ คนก็มาถ่ายรูปกันสวยงามของ น้องไต้อ๋อง